แม่โบคะถ้าเอาลูกเข้าเต้าควรเอาเข้าเต้ากี่นาทีแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกน้องอิ่มแล้วนะคะ ถ้าเอาลูกเข้าเต้าส่วนใหญ่ก็จะกระตุ้นนะคะ ให้เข้าเต้าเต้าละประมาณ10ถึง15 นาทีอย่างสมมุติว่าเข้าซ้าย 10ถึง15 นาทีจับเรอมาเข้าขวานะคะ10ถึง15 นาทีจับเรอรวมกัน 2 เต้าให้ได้ 20ถึง30 นาที เราจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกอิ่มดูจากปฏิกิริยาของลูกค่ะหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเด็กหากินอิ่มแล้วตาเขาจะหลับตาเขาจะแบบไม่ได้แบบว่าล็อกแรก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 เหมือนตอนแรก หรือถ้าสมมุติว่าน้องหากินอิ่มแล้วบางทีก็ไม่ได้จดจ่อเต้าแล้ว เห็นอะไรก็คือแบบว่าอยากจะหันอยากจะหันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเจอได้เช่นเดียวกัน บางคนก็คืออ่อน กินนมอิ่ม แขนขาอ่อนตกหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะแขนจากที่แบบเคยต้านๆพอเหยียดออกก็คือเหยียดออกได้ขาจากที่เคยแบบเกร็งๆตั้นๆก็เหยียดออกได้พุงน้องดูป่องๆนิดนึงนะคะเนาะหลังจากที่กินแล้วก็คือหลับได้ แบบนี้คือบ่งบอกว่าลูกกินอิ่มแล้ว ถ้าใน1วันนะคะ น้องฉี่นะคะ เปียกผ้าอ้อมแบบผ้านะคะเกินกว่า 6 ครั้งต่อวันขึ้นไปเหลืองใสดี น้ำหนักตัวน้องขึ้นดีบ่งบอกว่าน้องได้รับนมแม่เพียงพอค่ะ